สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ workpoint today HASHTAG Tag Tag อี พี ที่ สามสิบแปด ค่ะ ในสถานการณ์ที่คนไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตโรคระบาดครั้งยิ่งใหญ่อย่างโควิด สิบเก้า ตอนนี้ค่ะ หลายๆ คนอาจไม่รู้ว่า ตอนนี้ปศุสัตว์ไทยก็กำลังเผชิญกับวิกฤตโรคระบาดครั้งใหญ่ที่ยังไม่มียารักษาเช่นกัน ซึ่งโรคระบาดครั้งนี้ก็กำลังสร้างหายนะครั้งใหญ่ให้กับเกษตรกรทางภาคอีสานอย่างใหญ่หลวงนะ และสถานการณ์ก็ดูจะเลวร้ายมากขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อการแพร่ระบาดของโรคครั้งนี้ได้ลุกลามไปยัง ห้าสิบ จังหวัดแล้วในประเทศไทย วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับโรคระบาดที่ว่ากันค่ะ พร้อมกับพาไปเข้าใจสถานการณ์ที่กำลังเกิดกับพี่น้องเกษตรกรอยู่ตอนนี้ ว่าพี่น้องเกษตรกรกำลังต้องเผชิญกับอะไร และได้รับผลกระทบอะไรบ้างนะ ไปฟังสรุปทั้งหมดกันได้ใน Hashtag Lumpy Skin ค่ะ Lumpy Skin คืออะไร Lumpy Skin เนี่ยเป็นโรคอุบัติใหม่ในโคกระบือนะคะ มีสาเหตุมาจากไวรัส Lumpy Skin Disease Virus เป็นไวรัสที่เกิดเฉพาะในโคกระบือเท่านั้น โรคนี้ไม่สามารถติดต่อจากสัตว์สู่คนได้แน่นอน ลักษณะของ Lumpy Skin ก็ตามชื่อเลยค่ะ Lumpy แปลว่าก้อน Skin แปลว่าผิวหนังก็คือ สัตว์ที่ป่วยเนี่ยจะมีผิวหนังเป็นลักษณะตะปุ่มตะป่ำเป็นก้อนๆขึ้นมา การติดต่อของโรคนี้มันจะนำพาโดยสัตว์พาหะที่ดูดเลือดอย่างเช่น ยุงแมลงวันเห็บ ง่ายๆ ก็คือถ้ายุงอ่ะไปกัดวัวที่ติดเชื้อ ยุงก็จะมีเชื้ออยู่ในตัว จากนั้นยุงตัวเนี้ยก็จะพาเชื้อไปยังวัวตัวต่อไปที่ไม่ติดเชื้อ พอไปกัดวัวตัวต่อไปปุ๊บวัวตัวต่อไปก็ติดเชื้อแล้วก็จะแพร่ระบาดแบบนี้ไปเรื่อยๆ อารมณ์คล้ายๆเหมือนโรคไข้เลือดออกในคนที่มียุงเป็นพาหะอะค่ะ นอกจากนี้การสัมผัสใกล้ชิดกันเองของสัตว์ อย่างเช่นวัวที่อยู่คอกเดียวกัน แล้วมีการสัมผัสสารคัดหลั่งพวกน้ำลายน้ำตาสะเก็ดแผลรวมถึงการใช้อุปกรณ์ร่วมกันอย่างเช่นเข็มฉีดยาเนี่ยก็ทำให้เชื้อสามารถแพร่จากวัวตัวหนึ่งไปยังอีกตัวหนึ่งได้เช่นกัน สถานการณ์ในตอนนี้ค่ะ จากสถิติมีวัวกระบือที่ติดเชื้อแล้วก็ป่วยสะสมแล้ว ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ตัว เสียชีวิตแล้ว แปดร้อยแปดสิบหก ตัว ซึ่งอัตราการเสียชีวิตอะมันค่อนข้างต่ำไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของจำนวนวัวกระบือทั้งประเทศ ซึ่งก็คือ หก ล้านตัวนะ แล้วในเมื่ออัตราการเสียชีวิตของโคกระบือมันค่อนข้างต่ำแล้วทำไมมันถึงเป็นวิกฤตล่ะ คือเชื้อนี้มันแพร่ระบาดได้เร็วแล้วก็ป้องกันได้ยากค่ะ เพราะอย่างที่เราบอกไปว่ามันแพร่เชื้อจากแมลง โดยเฉพาะยุงเนี่ยมันเป็นพาหะที่พาเชื้อไปได้เร็วแล้วก็ไกลมาก และสิ่งที่กระทบต่อเกษตรกรก็คือสัตว์ที่ป่วยเนี่ยจะมีความเสียหายถาวรที่ผิวหนัง อย่างที่เราบอกว่าสัตว์ที่ป่วยจะเป็นโรคเหมือนมีตุ่มๆพองขึ้นมาตามผิวหนัง เวลารักษาโรคนี้หายแล้วอ่ะไอรอยตุ่มที่ว่ามันจะไม่หายไปนะ มันจะอยู่กับผิวหนังวัวไปอย่างถาวรทำให้หนังวัวขายไม่ได้ เกิดอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง ถึงแม้ว่าจะรักษาหายแล้ว แต่สัตว์บางตัวก็ยังมีอาการอ่อนเพลียเรื้อรังเหมือนเชื้อมันทำลายร่างกายไปบางส่วนแล้วอ่ะ อย่างที่สามค่ะ ปริมาณน้ำนมที่ผลิตได้ลดลง อันนี้ชัดเจนมากคือเกษตรกรโคนมจะเดือดร้อนมาก อย่างที่สี่ทำให้เกิดอาการแท้งลูก และอย่างที่ห้าก็คือรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเนาะ ถึงจะเป็นการตายของวัวแค่ตัวสองตัวก็จริงค่ะ แต่สำหรับเกษตรกรรายย่อยอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะราคาวัวตัวหนึ่งไม่ได้ถูกเลย เป็นหลักแสน ในความเป็นจริงแล้วอ่ะรัฐบาลมีการจ่ายเงินชดเชยให้ในกรณีที่วัวเสียชีวิตจากโรคนี้นะ แต่เขาก็จำกัดรายละไม่เกินสองตัว คือสมมติเราเลี้ยงวัวอยู่ห้าตัวแล้ววัวเราตายไปสามตัว เราจะเบิกเงินชดเชยได้แค่สองตัว ก็คือสุดท้ายเกษตรกรก็ขาดทุนอยู่ดีอะอาการของโรคเป็นยังไง เชื้อไวรัสชนิดนี้ค่ะจะก่อโรคตามเยื่อบุต่างๆ พบตุ่มแข็งบริเวณผิวหนัง มีสะเก็ดต่อมน้ำเหลืองโตนูน สัตว์อาจมีอาการเป็นไข้หายใจลำบากร่วมด้วย มีตุ่มใสขึ้นที่เยื่อเมือกทำให้มีอาการน้ำลายไหลตลอดเวลาตาอักเสบ น้ำตาไหลแล้วก็มีขี้ตา มีอาการไข้ขึ้นสูง ซึมเบื่ออาหาร อัตราการเสียชีวิตของสัตว์เนี่ยน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโรคนี้มันระบาดมาจากไหน ประเทศไทยเนี่ยพบการระบาดของโรคนี้ครั้งแรกในช่วงปลายเดือนมีนาที่ผ่านมานี้นะ ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เริ่มจากการป่วยของสัตว์ประมาณ สามพัน ตัวก่อนจะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ระบาดไปแล้ว ห้าสิบ จังหวัดทั่วประเทศ แต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่โรคที่เพิ่งจะอุบัติครั้งแรกในโลกนะ โรคนี้เขาอุบัติมานานแล้วค่ะ ลัมปีสกินแพร่ระบาดในเอเชียตั้งแต่ปี หกสอง ในจีนแผ่นดินใหญ่ก่อน แล้วก็แพร่กระจายไปยังบังคลาเทศอินเดีย แล้วหลังจากนั้นในปี หกสาม ก็เริ่มมีการพบในประเทศเพื่อนบ้านค่ะ อย่างเช่น ภูฏาน เนปาล ศรีลังกา ฮ่องกง ไต้หวัน เวียดนาม และพม่า ทางไทยเองก็รู้ข่าวเรื่องนี้แล้วก็มีการเฝ้าระวังมาเรื่อยๆ ก็คือถ้าใครจะนำวัวจากเมียนมาเข้ามาในไทยอ่ะจะต้องมีการขออนุญาตหรือตรวจโรคก่อน แต่สุดท้ายอ่ะโรคนี้มันก็ยังแพร่ระบาดเข้ามาในไทยได้อยู่ดี สาเหตุที่มันเข้าสู่ไทยได้คาดว่าน่าจะเกิดจากการลักลอบนำโคเนื้อเข้ามาเลี้ยงในพื้นที่ โดยเป็นการขนโคเนื้ออย่างผิดกฎหมายมาจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะ แนวทางการรักษาค่ะ เป็นเรื่องน่าเศร้าที่โรคนี้ยังไม่มียารักษาที่เฉพาะเจาะจงกับโรค ต้องรักษาตามอาการเท่านั้น โดยใช้ยาปฏิชีวนะยารักษาแผลภายนอก จนกว่าสัตว์เนี่ยจะหายป่วยนะ แต่โรคนี้ใช้เวลาในการรักษาสั้นนะ พอหายป่วยแล้วสัตว์ตัวนั้นก็จะมีภูมิคุ้มกันไปเลย อย่างที่สองที่ใช้ก็คือวัคซีนค่ะ เนื่องจากมันเป็นโรคอุบัติใหม่ในไทยอ่ะ ไทยก็เลยยังไม่มีวัคซีนตัวนี้โดยเฉพาะ ต้องนำเข้าจากต่างประเทศเท่านั้น ซึ่งมันก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ คือตอนนี้ไทยสามารถหาวัคซีนได้ทั้งหมด สามแสน โดส แต่อย่างที่เราบอกไปว่าประชากรโคกระบือในไทยอ่ะมีประมาณ หก ล้านตัว แค่เฉพาะในภาคอีสานอย่างเดียวตอนนี้ก็เกิดการระบาดทุกจังหวัดละ เพราะฉะนั้นมันห่างไกลกับคำว่าเพียงพอมากเลย อีกปัญหาหนึ่งก็คือพอมีวัคซีนไม่เพียงพอแล้วอ่ะเขาเลือกที่จะฉีดวัคซีนให้กับพื้นที่ที่ยังไม่มีการระบาดก่อนนะคะ เพื่อที่จะป้องกันว่าไม่ให้มันระบาดไปตรงนั้นแต่เกษตรกรอ่ะไม่เข้าใจ มันไม่เหมือนกับโควิดที่ว่าพื้นที่ไหนเสี่ยงก็ฉีดตรงนั้นก่อนใช่ป่ะ อันนี้คือมันกลับกัน ตรงไหนที่ไม่เสี่ยงอ่ะฉีดก่อน เพื่อเป็นการตัดวงจรไม่ให้ยุงกับแมลงอ่ะพาโรคนี้แพร่ระบาดไปยังที่อื่น พอเกษตรกรไม่เข้าใจมันก็เลยมีปัญหาขัดแย้งกับราชการอยู่ ปัจจุบันค่ะกรมปศุสัตว์อยู่ในระหว่างการวิจัยวัคซีนสกัดจากพืช คาดว่าจะทดสอบวัคซีนภายในสองเดือน แต่ว่าการทดสอบวัคซีนกว่าจะเอามาใช้ได้จริงๆอ่ะก็กินเวลาเกือบปี เกษตรกรน่าจะได้ใช้จริงๆก็คือปีหน้าไปเลยอะนอกจากนี้อีกปัญหาหนึ่งที่ซ้ำเติมเกษตรกรอยู่ก็คือปัญหาวัคซีนปลอมค่ะ เนื่องจากเกษตรกรหลายๆคนอ่ะก็รู้สึกเป็นกังวลว่าสัตว์ของตัวเองจะป่วยหรือเปล่า ก็เลยพยายามหาซื้อวัคซีนเถื่อนมาให้ได้ และหลายๆครั้งอ่ะมันก็เป็นวัคซีนปลอมที่เอามาหลอกขายให้กับเกษตรกรเพื่อหาเงินในช่วงนี้ กลายเป็นว่านอกจากสัตว์จะป่วยแล้วเกษตรกรยังต้องเสียเงินค่าวัคซีนฟรีอีกซ้ำสองนะ การป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อค่ะหลักๆเลยก็คือการงดขนย้ายสัตว์ออกนอกพื้นที่ อย่างที่เราบอกว่าโรคนี้มียุงเป็นพาหะ ถ้ามีการ แอบขนย้ายปศุสัตว์ที่ติดเชื้อมันก็จะทำให้เชื้อเนี้ยแพร่ระบาดไปไกลมากขึ้นไปยังพื้นที่ใหม่ๆแต่ปัญหาของเรื่องนี้ก็คือตอนนี้มันมีการลักลอบขนวัวไปยังโรงฆ่าสัตว์เป็นจำนวนมากค่ะเพราะว่าเกษตรกรหลายๆคนมองว่าตอนนี้เลี้ยงวัววัวก็เสี่ยงติดเชื้อคือมันแทบจะป้องกันอะไรไม่ได้เลยในเมื่อวัคซีนก็ยังไม่มาจะให้กางมุ้งให้วัวทุกตัวมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะงั้นเขาก็เลยเลือกที่จะคัดลอสค่ะก็คือเอาไปขายให้โรงฆ่าสัตว์เลยดีกว่าไม่ต้องมาเสี่ยงว่าวัวตัวเองอาจจะติดเชื้อหรือเปล่าซึ่งบางครั้งไอ้วัวที่เขาเอาไปขายอ่ะมันติดเชื้อไปแล้วแต่มันยังไม่แสดงอาการไงมันก็เลยกลายเป็นว่ามีการขนวัวไปยังโรงฆ่าสัตว์พื้นที่ต่างๆทั่วประเทศทำให้เชื้อเนี่ยแพร่ระบาดมากขึ้นไปอีกนะแต่อันนี้ก็ต้องเข้าใจทางเกษตรกรด้วยเนาะว่าเขาเลี้ยงตอนนี้มันก็เสี่ยงติดเชื้อสู้เอาไปขายอย่างน้อยเขาก็ยังได้เงินกลับมาดีกว่าปล่อยให้วัวติดโรคแล้วขายไม่ได้เลยแล้วเงินชดเชยอ่ะมันก็ไม่เพียงพอกับสิ่งที่เกษตรกรเสียไปด้วยอย่างที่สองค่ะคือกำจัดแมลงและป้องกันแมลงในพื้นที่รักษาความสะอาดอุปกรณ์ในการเพาะเลี้ยงแมลงพวกยุงแมลงวันเห็บอะไรพวกนี้หลายๆครั้งมันมากับขยะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบริเวณพื้นที่ฟาร์มเนี่ยมีการจัดการขยะที่ดีก็สามารถลดความเสี่ยงในเรื่องนี้ได้อย่างที่สามการกักสัตว์เข้าใหม่ก่อนนำเข้าพื้นที่ก็คือเวลามีสัตว์จะเข้ามาใหม่ก็นำมาแยกสังเกตอาการให้แน่ชัดก่อนว่าสัตว์ตัวนี้ไม่ป่วยจริงๆนะก่อนที่จะไปรวมกับสัตว์ตัวอื่นๆในฟาร์มและสุดท้ายก็คือการให้ความรู้สื่อสารกับเกษตรกรให้เร็วขึ้นเพราะที่ผ่านมามีการสื่อสารค่อนข้างช้าทำให้โรคอ่ะมันระบาดไปไกลก่อนที่เกษตรกรจะรู้เรื่องทำให้เกษตรกรตั้งรับไม่ทันนะคะอีกอย่างเกษตรกรรายย่อยส่วนใหญ่อ่ะเขาก็เลี้ยงโคกระบือแบบเปิดอ่ะ เลี้ยงแบบเปิดก็คือปล่อยมันไว้ตามทุ่งแล้วก็ปล่อยให้มันไปหากินตามมีตามเกิดเพราะงั้นเนี่ยพอมีโรคระบาดขึ้นมาเขาตั้งตัวไม่ทันสัตว์พวกนี้ก็จะติดโรคก่อนเนาะสุดท้ายค่ะหากตอนนี้ใครที่มีญาติพี่น้องที่พบโคกระบือมีอาการป่วยแสดงอาการผิดปกติขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอทันทีเพื่อป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคได้อย่างรวดเร็วนะสำหรับข่าวนี้มันอาจจะไม่ใช่ข่าวที่ติดเทรนด์หรือมีคนพูดถึงกันเยอะสักเท่าไหร่แต่มันสำคัญสำหรับชีวิตชาวไร่ชาวนามากๆเลยโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานตอนนี้เดือดร้อนมากเพราะนอกจากพวกโคกระบือเนี่ยจะเป็นปศุสัตว์ของชาวเกษตรกรแล้วอ่ะหลายๆครั้งสำหรับพี่น้องเกษตรกรรายย่อยอ่ะโคกระบือเหล่านี้คือเพื่อนคนสำคัญของพวกเขาด้วยก็อยากให้ทุกคนเอาใจช่วยแล้วก็ติดตามข่าวเรื่องนี้กันด้วยนะคะและเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบการสรุปข่าวสรุป Hashtag แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe workpoint today ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะหรือถ้าใครอยากเจอเนมอ่ะก็ไปตามเนมต่อได้ที่ Channel เนม เนม Hashtag นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน Hashtag หน้าค่ะบ๊ายบาย